คำพูดทรงพลังยามเช้า สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างตามต้องการ ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันไว้วางใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจเงินก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจความรักที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจโอกาสด้านการงานที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจสุขภาพที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจโชคดี ข่าวดีที่ฉันต้องการ ฉันวางใจทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันได้รับโชคลาภโอกาสจากผู้ใหญ่ทั่วโลก ผู้คนจากทั่วโลกเข้ามาเพื่อเกื้อกูลสนับสนุนฉันให้เจริญรุ่งเรืองขาขึ้น คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนฉัน ฉันคือดาวและแสงที่เปล่งประกาย ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันวางใจในความสำเร็จของฉัน ฉันวางใจเส้นทางของพระเจ้า ฉันสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว เพราะตัวฉันคือความสำเร็จทุกวัน เงินก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันทันเวลาเสมอ โชคลาภก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันทันเวลาเสมอ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันทันเวลาเสมอ ความสำเร็จที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันทันเวลาเสมอ อย่างรวดเร็วและง่ายดายที่สุด จักรวาลดึงดูดผู้คนที่รัก ศรัทธาและมีกำลังใจเข้ามาสู่ธุรกิจของฉัน เกื้อกูลฉันตลอดไป ฉันสบายใจไร้กังวล เพราะฉันมีจักรวาลทำงานหนักแทนฉัน ฉันดึงดูดลูกค้าทุกวัน ฉันได้รับการซื้อขายทุกวัน ฉันได้รับเงินโอนเข้าบัญชีทุกวัน ยอดขายของฉันเพิ่มขึ้นเป็นล้านเท่า ธุรกิจของฉันเจริญก้าวหน้าพันล้าน ทุกการทำงานฉันได้กำไรมากมาย ทุกการลงทุนฉันได้กำไรมากมาย ฉันสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันมีทั้งความสุข ความรัก สุขภาพดี และความร่ำรวย ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ อย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันไว้วางใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจเงินก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจความรักที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจโอกาสด้านการงานที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจสุขภาพที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจโชคดี ข่าวดีที่ฉันต้องการ ฉันวางใจทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันได้รับโชคลาภ โอกาส จากผู้ใหญ่ทั่วโลก ผู้คนจากทั่วโลกเข้ามาเพื่อเกื้อกูล สนับสนุนฉันให้เจริญรุ่งเรืองขาขึ้น คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนฉัน ฉันคือดาวและแสงที่เปล่งประกาย ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันวางใจในความสำเร็จของฉัน ฉันวางใจเส้นทางของพระเจ้า ฉันสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว เพราะตัวฉันคือความสำเร็จทุกวัน เงินก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันทันเวลาเสมอ โชคลาภก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันทันเวลาเสมอ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันทันเวลาเสมอ ความสำเร็จที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันทันเวลาเสมอ อย่างรวดเร็วและง่ายดายที่สุด จักรวาลดึงดูดผู้คนที่รัก ศรัทธาและมีกำลังใจเข้ามาสู่ธุรกิจของฉัน เกื้อกูลฉันตลอดไป ฉันสบายใจไร้กังวล เพราะฉันมีจักรวาลทำงานหนักแทนฉัน ฉันดึงดูดลูกค้าทุกวัน ฉันได้รับการซื้อขายทุกวัน ฉันได้รับเงินโอนเข้าบัญชีทุกวัน ยอดขายของฉันเพิ่มขึ้นเป็นล้านเท่า ธุรกิจของฉันเจริญก้าวหน้าพันล้าน ทุกการทำงานฉันได้กำไรมากมาย ทุกการลงทุนฉันได้กำไรมากมาย ฉันสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันมีทั้งความสุข ความรัก สุขภาพดี และความร่ำรวย ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ อย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันไว้วางใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจ เงินก้อนใหญ่ ที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจ ความรักที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจ โอกาสด้านการงานที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจ สุขภาพที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจ โชคดี ข่าวดี ที่ฉันต้องการ ฉันวางใจทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันได้รับโชคลาภ โอกาส จากผู้ใหญ่ทั่วโลก ผู้คนจากทั่วโลกเข้ามาเพื่อเกื้อกูล สนับสนุนฉันให้เจริญรุ่งเรืองขาขึ้น คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนฉัน ฉันคือดาวและแสงที่เปล่งประกาย ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันวางใจในความสำเร็จของฉัน ฉันวางใจเส้นทางของพระเจ้า ฉันสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว เพราะตัวฉันคือความสำเร็จทุกวัน เงินก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันทันเวลาเสมอ โชคลาภก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการ เข้ามาหาฉัน ทันเวลาเสมอ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันต้องการ เข้ามาหาฉัน ทันเวลาเสมอ ความสำเร็จที่ฉันต้องการ เข้ามาหาฉัน ทันเวลาเสมอ อย่างรวดเร็ว และง่ายดายที่สุด จักรวาลดึงดูดผู้คนที่รัก ศรัทธา และมีกำลังใจ เข้ามาสู่ธุรกิจของฉัน เกื้อกูลฉันตลอดไป ฉันสบายใจไร้กังวล เพราะฉันมีจักรวาลทำงานหนักแทนฉัน ฉันดึงดูดลูกค้าทุกวัน ฉันได้รับการซื้อขายทุกวัน ฉันได้รับเงินโอนเข้าบัญชีทุกวัน ยอดขายของฉันเพิ่มขึ้นเป็นล้านเท่า ธุรกิจของฉันเจริญก้าวหน้าพันล้าน ทุกการทำงานฉันได้กำไรมากมาย ทุกการลงทุนฉันได้กำไรมากมาย ฉันสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันมีทั้งความสุข ความรัก สุขภาพดี และความร่ำรวย ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ อย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันไว้วางใจทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจเงินก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจความรักที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจโอกาสด้านการงานที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจสุขภาพที่ฉันต้องการ ฉันไว้วางใจโชคดี ข่าวดีที่ฉันต้องการ ฉันวางใจทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันได้รับโชคลาภโอกาสจากผู้ใหญ่ทั่วโลก ผู้คนจากทั่วโลกเข้ามาเพื่อเกื้อกูลสนับสนุนฉันให้เจริญรุ่งเรืองขาขึ้น คนทั่วโลกยินดีสนับสนุนฉัน ฉันคือดาวและแสงที่เปล่งประกาย ฉันมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลทั่วโลก ฉันวางใจในความสำเร็จของฉัน ฉันวางใจเส้นทางของพระเจ้า ฉันสำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว เพราะตัวฉันคือความสำเร็จทุกวัน เงินก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการเข้ามาหาฉันทันเวลาเสมอ โชคลาภก้อนใหญ่ที่ฉันต้องการ เข้ามาหาฉัน ทันเวลาเสมอ ความมั่งคั่งร่ำรวยที่ฉันต้องการ เข้ามาหาฉัน ทันเวลาเสมอ ความสำเร็จที่ฉันต้องการ เข้ามาหาฉัน ทันเวลาเสมอ อย่างรวดเร็ว และง่ายดายที่สุด จักรวาลดึงดูดผู้คนที่รัก ศรัทธา และมีกำลังใจ เข้ามาสู่ธุรกิจของฉัน เกื้อกูลฉันตลอดไป ฉันสบายใจไร้กังวล เพราะฉันมีจักรวาลทำงานหนักแทนฉัน ฉันดึงดูดลูกค้าทุกวัน ฉันได้รับการซื้อขายทุกวัน ฉันได้รับเงินโอนเข้าบัญชีทุกวัน ยอดขายของฉันเพิ่มขึ้นเป็นล้านเท่า ธุรกิจของฉันเจริญก้าวหน้าพันล้าน ทุกการทำงานฉันได้กำไรมากมาย ทุกการลงทุนฉันได้กำไรมากมาย ฉันสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ฉันต้องการ ฉันมีทั้งความสุข ความรัก สุขภาพดี และความร่ำรวย ฉันได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันต้องการ อย่างง่ายดายที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ